สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยว Pookkie ขอล้างมือก่อนนะคะ เนื่องจากตะกี้ไปทำรักษาแผลให้คุณยายแชมเปญมานะคะ ก็ต้องเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ และเดี๋ยว Pookkie จะไปอธิบายตัวยาแต่ละตัวนะคะ ว่ามียาอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวยานะคะ ต้องขอขอบคุณทางสหพันธ์ช้างไทยนะคะ หมอทิพย์นะคะ ที่เราประสานงานกันตลอดเวลานะคะ ในการสั่งยานะคะ ก็หลังจากที่รอบที่แล้วเนี่ยทางสหพันธ์ช้างไทยได้ส่งมอบยามาให้เราใช่ไหมคะ และเราก็ได้ประกาศไปในเรื่องของถ้าปางไหนอยากได้ยาช้างเนี่ยก็ได้มารับที่โครงการคลินิกช่วยเหลือช้างชราที่เราฟรีนะคะ ก็ได้มีควานช้างนะคะ จากปางอื่นมาขอรับยาไปแล้วนะคะ สามารถไปติดตามได้ใน อี พี ยี่สิบสอง นะคะ ที่เราแจกจ่ายยาให้กับช้างมากกว่า สิบห้า เชือกนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยได้ตัวยาไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้อธิบายให้เรานะคะว่า ปกติเนี่ยช้างเนี่ยเวลาเขาอาบน้ำเสร็จเขาจะถูต้นไม้ใช่ไหมคะ เอาตัวเนี่ยถูขัดขัดผิวกับต้นไม้ ทีเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาช้างมันก็ต้องมีบาดแผลระหว่างตอนที่เขาถูถูกับต้นไม้ใช่ไหมคะ พอมีบาดแผลเมื่อก่อนเนี่ยเขาอะก็ปล่อยให้แผลเนี่ยหายเองตามธรรมชาตินะคะ แต่พอเขารู้ว่าเรามียาเนี่ยที่จะรักษาบาดแผลคุณยายหรือช้างหรือที่ปางอื่นๆเนี่ยเขาก็ได้ติดต่อเข้ามาขอรับยานะคะ เพื่อที่จะเอาไปรักษาบาดแผลที่เวลาช้างขูดถูกับต้นไม้หรือว่าช้างเป็นอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายในตัวยานะคะ ตัวนี้คือด่างทับทิมนะคะ ตัวแรกนะคะ เป็นการเอาไว้แช่เท้าช้าง ก่อนที่จะรักษาบาดแผลช้างอะไรนะคะ จะใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ เป็น Pirate Violet นะคะ เวลาช้างเนี่ยลิ้นเขามีฝ้าขาวๆอะค่ะ ตรงลิ้นนะคะ เราจะใช้สำลีเนี่ยหรือ ชุบเข้าไปเนี่ย แล้วก็เอาไปเช็ดเช็ดเช็ดบริเวณตรงลิ้นของช้างที่มีฝ้าขาวๆนะคะ หรือพวกลิ้นแตกเป็นแผลหรือใช้แบบพวกฆ่าเชื้อราตามเท้าหรืออะไรเนี่ยได้หมดเลยนะคะ ตัว Pirate Violet นะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ Betadine Surgical Scrub นะคะ ใช้สำหรับในการทำความสะอาดก่อนผ่าตัดบาดแผลช้างหรืออะไรก็ตามนะคะอ่ะตัวเนี้ยมันจะเหมือนสบู่นะคะ สบู่คนเราเนี่ยค่ะ แต่เป็นสบู่ที่ฆ่าเชื้อนะคะ ก็จะใช้สำหรับล้างสบู่ก่อนที่จะไปทำหัตถกรรมตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัวนี้ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำเกลือปกตินะคะ น้ำเกลือเยอะมากนะคะ ครั้งนี้ที่เอามาให้ เพราะช้างเนี่ยเวลารักษาบาดแผลเขาทีเนี่ยต้องใช้น้ำเกลือเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ไม่ใช่ขวดเดียวแล้ว สามารถพอแล้วนี้ไม่ได้นะคะ เพราะต้องใช้ขวดน้ำเกลือเยอะนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นขี้ผึ้งนะคะ ในการรักษาบาดแผลช้างให้ดีขึ้น ตัวนี้ก็สำคัญมากนะคะ เพราะจะทำให้แผลของช้างเนี่ยรักษาได้ดีขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นผ้าก๊อซนะคะ เราก็จะใช้สำหรับซับแผลให้แห้งนะคะ พวกเช็ดเลือดออกเอยอะไรเอยนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ตัวยาทั้งหมดที่มีนะคะ บนเชลฟ์นี้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นนี่เป็นครีมนวดนะคะ ตัวนี้เป็นยาล้างตาของช้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำมันนวดนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางสหพันธ์ช้างไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอยาฟาร์มาซีนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนควานช้าง ของเกาะชมลมของที่สมุยนะคะ แห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ที่ช่วยกันดูแลรักษาช้างนะคะ ไม่ให้ช้างเป็นอะไรนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ช่วยช้างถึงช้างกันนะคะ ยังไงแล้วถ้าปางใดนะคะ ถ้าช้างมีปัญหาหรืออะไรนะคะ สามารถมาติดต่อรับยาได้ที่โครงการช่วยเหลือช้างชราของเราที่นี่ได้เลยนะคะ ยังไงแล้วติดต่อมาทางผู้ช่วยสัตวแพทย์ปุ๊กกี้ได้เลยนะคะ ผ่านเพจมาได้เลยนะคะ วันนี้ปุ๊กกี้ผู้ช่วยสัตวแพทย์ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่ต้องการติดตามนะคะปุ๊กกี้นะคะ ติดตามได้ช่องทาง Facebook กับช่องทาง YouTube นะคะ และใครที่ต้องการบริจาคค่าอาหารช้างและยานะคะ สามารถติดตามได้ในเพจ I Love Elephant สมุยนะคะ และเพจ Pookkie love YOYO ค่ะ